เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
รัฐธรรมนูญกับเศรษฐกิจครับ ตอนนี้เปิดสายที่อาจารย์สมชาย สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ ประเด็นแรกคือการแจกเงินเนี่ยแจกแล้วครับอาจารย์ แต่ว่าไปที่กลุ่มเปราะบางก่อน จะด้วย budget ที่มันมีจำกัด หรือจะด้วยการ targeted อะไรก็ตาม อาจารย์ครับ มันจะทำให้พายุหมุนเหลือกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำหรือไม่อย่างไรครับอาจารย์
เอ่อผมคิดว่ายังไงพายุก็ยังหมุนอยู่ครับ
อ่า
แต่ว่าอาจจะหมุนแรงน้อยกว่าไอ้ที่เราดูไว้
ครับ
ก็เพราะว่าหนึ่งนะฮะตัวเลขมันลดลง
ฮะ
จากห้าแสนตอนนี้ก็คงจะถ้ารวมหมดถึงปีหน้าด้วยเนี่ยก็คงประมาณสักสี่แสนนะครับเพราะว่ามันจะมีอีกรอบหนึ่งพวกดิจิทัลต่างๆเหล่านี้แต่วันที่สองเอ่อมันช้าลงเพราะว่าเดิมเนี่ยใช้เวลาหกเดือนจำได้ไหมครับ
อือฮึ อือฮึ อืม
หกเดือนแล้วก็หมุนอยู่ที่ตรงนั้นแต่ตอนนี้มันยืดไปปีกว่า
อืม
เข้าใจว่าไตรมาสนี้นะฮะไตรมาสสุดท้ายปีหน้าทั้งปีที่ว่าทั้งปีเนี่ยเนื่องจากว่าดูจากงบประมาณแล้วแม้รัฐบาลบอกว่าพอแต่ดูดูบางคนนะที่ดูอยู่เอ๊ะมันยังขาดอยู่อ่ะเพราะขาดอยู่เนี่ยสิ่งที่จะปลอดภัยมากที่สุดก็คืออะไรครับไปใช้งบประมาณปีหกเก้าแต่ว่าหกเก้าเนี่ยหมายถึงว่าเป็นใช้ ดำเนินการในปลายไตรมาสของปีหกแปด
ครับ
นี่ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นไอ้การหมุนมันก็มันแทนที่จะหมุนอยู่ในกรอบของเงื่อนเวลากับสถานที่มันตอนนี้ก็หมุนออกมาในกรอบเวลาที่ยาวขึ้นแต่วันต่อไปก็คือว่าไอ้ตัวเลขเอ่อไอ้ตัวที่หมุนแบบเดิมเนี่ยนะฮะมันจะแรงหน่อยเพราะว่าจากคนที่ได้รับนะเอ่อได้รับปั๊บเนี่ยนะครับเอ่อก็ส่งไปเอ่ออย่างอย่างดิจิทัลไม่เป็นเงินสดนะฮะ
ครับ อือฮึ ครับ
แต่ต้องไปซื้อร้านซึ่งใช้เป็นดิจิทัล พอร้านเสร็จ ก็ยังใช้เป็นเงินสดไม่ได้ร้าน
อือฮึ
ร้านต้องไปซื้ออีกร้านหนึ่งนะครับเป็นดิจิทัลและหลังจากนี้ถึงจะเป็นเงินสดเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้มันจะหมุนอยู่ทั้งหมดก็เรียกว่าสามรอบแต่ถ้าเป็นแบบนี้รับปั๊บเนี่ยนะมันอาจจะไปจบที่รอบแรกเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะทำให้ไอ้ไอ้ไอ้การหมุนเนี่ยนะฮะผมเรียกว่าช้าลงไปกันแล้วกัน
ฮะ ฮะ อืม ครับ
ทีนี้ยอดที่ออกมาเนี่ยนะครับผมอาจจะมองแตกต่างรัฐบาลรัฐบาลมองว่าในไตรมาสสุดท้ายเนี่ยจะ สร้าง จี ดี พี ได้ ศูนย์จุดสามห้า นี่ก็ฮะ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
เนี่ย
ครับ
ทีนี้ผมมาคิดจากตัวเลขถ้าโดยทุกๆหนึ่งแสนที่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 มีการดำเนินการเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมคิดว่าตัวเลขมันประมาณสัก ศูนย์จุดสอง เพราะถ้าถ้าเดิมเนี่ยใช้ ห้าแสนก็ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แต่คราวนี้เนี่ยนะครับมันลดลงพอลดลงบวกกับการช้าลงเนี่ยผมคิดว่าทั้งก้อนเลยนะฮะ
อืม
ที่จะสี่แสนนะอาจจะเท่ากับ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก แบ่งมาเป็นของไตรมาสสุดท้ายเนี่ยประมาณสัก ศูนย์จุดสอง ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในกรณีผมก็คิดว่ายังหมุนอยู่ครับแต่อาจจะว่าช้าลงไปนะครับเพิ่ม
อา ครับ
จี ดี พี ได้ประมาณสัก ศูนย์จุดสอง แต่ว่ารัฐบาลมอง
อ้อ
ศูนย์จุดสามห้า แต่พูดจริงๆไม่มีใครถูกแล้วครับเพราะตัวเลขเนี่ยมันเป็นการเขาเรียก
ใช่อาเข้าใจ
estimate
อา
ไม่ใช่เป็นตัวเลขที่เรา measure measure คือวัดออกมาชัดๆเลยแต่นี่เป็นการ estimate เป็นการคาดการณ์ของแต่ละคนครับ
ประมาณ อา ครับ กะๆเอา อืมๆครับ อาจารย์ครับ เราเคยทำคนละครึ่ง เราเคยทำเช็คช่วยชาติ แล้วเราก็เห็นผลที่มันเกิดขึ้นอย่างตอนนั้น Hamburger Crisis ยุคคุณกรณ์เนี่ยก็ในว่าเออมันก็ได้ผลนะดังนั้นรอบนี้แต่รอบนี้เราแจกไปที่กลุ่มเปราะบางแล้วก็ก้อนใหญ่คือหมื่นหนึ่งแต่ตอนนั้นจะแจกกว้างๆขึ้นด้วยเงินที่น้อยลง แจกแจกเงินน้อยลงและหลายคนกับแจกน้อยคนแต่ว่าเงินเยอะขึ้นอะไรมันจะมันจะมีผลกว่ากันหรือเราก็ควรจะทดลองดูให้มันเห็นครับอาจารย์มองไงฮะ
ผมคงตอบไม่ได้ว่าออกออกอันไหนจะใครชนะนะฮะ
อืมอืมอืม <chuckles>
แต่ว่าไอ้ที่มันเกิดอันอันเก่าเนี่ย
ฮะ
คนละครึ่งมันก็ดีคือหมายถึงคนซื้อปั๊บอีกคนหนึ่งนะฮะไอ้ไอ้คนไอ้ที่ดำเนินการก็จะอะไรครับร่วมด้วยนะครับคนละครึ่งโดยรัฐบาลเข้าไปช่วยซึ่งอันนั้นก็เป็นเป็นเป็นตัวที่เรียกว่าช่วยทำให้เกิดอะไรครับ
ต้องควัก อืม อืมอืม
ไอ้ตัวเศรษฐกิจเนี่ยขยายตัวได้ดี
อืม
นะครับซึ่งในกรณีตัวนี้มันเหมือนกับว่าเป็นการหมุนรอบเดียว
อืม
นะครับแต่นั้นหมายความว่าเป็นเหมือนกับสองฝั่งแต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมคงจะสรุปไม่ได้ว่าเอ๊ะใครชนะเพราะนี้มันคงจะไม่มีใครตอบได้แต่ก็ต้องยอมรับว่าแบบเก่าอันนั้นน่ะเป็นตัวที่มันใช้ได้ดีในในส่วนที่รัฐบาลทำอยู่เรื่องของท่องเที่ยวเรื่องอะไรต่างๆก็ไปได้ดีพอสมควรแต่อย่างน้อยที่สุดอันนี้นะฮะผมก็อยากจะเรียนว่ามันก็ยังหมุนอยู่นะครับ
เข้าใจ อืม ครับครับ ฮะ
เพียงแต่ว่าเราไปเปรียบเทียบกับในตอนต้นที่มีการคาดการณ์ว่าจะหมุนเยอะมันก็เลยมีความรู้สึกมันแผ่วไปแต่ยังไงต้องยอมรับว่ามันมีการหมุนอยู่เพราะว่าเป็นการให้เงินเพียงแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าถ้าตัวนี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่อันนี้เป็นการพูดว่าถ้าสมมุติว่ามีไม่ได้ทำตรงนี้ถ้าตัวเนี้ยเป็นการลักษณะทำอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการแจกเงินด้วยแล้วก็เสริมสร้างขีดความสามารถที่เราเคยคุยกัน
อืมอืม อือฮึ
หลายๆรอบแล้วอันนั้นจะช่วยทำให้การหมุนเนี่ยมันยาวนานขึ้นคือมันไม่ได้จบจบที่แจกพอแจกปั๊บเนี่ยคนคนนี้ก็ไปดำเนินการเพิ่มขีดความสามารถ
อืม
upskill ตัวเองตัว upskill ตัวเองก็จะไปสร้างเขาเรียกว่าอะไรครับไอการหมุนต่ออันนั้นอาจจะเป็นส่วนที่จะช่วยได้ทำให้การหมุนเนี่ยนะหมุนในลักษณะที่เรียกว่าหมุนไม่หยุดด้วยซ้ำฮะเพราะว่าไอ้ศักยภาพตัวเนี้ยมันจะเอาไปใช้ในอีกหลายๆเรื่องซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นน่ะจะดีดีกว่าที่เราทำอยู่ตรงนี้แต่อย่างน้อยที่สุดเราก็คงจะมองว่ารัฐบาลก็มองว่าเขาได้ทำสัญญาประชาคมแล้ว
ครับ อืม ฮะ ยั่งยืน อืม อืมฮึๆๆ ครับ อืมๆ
เพราะฉะนั้นนี้ก็หมายความว่าเเขาก็ได้ทำตามคำพูดเอาไว้เพียงแต่ว่าตัวเลขอาจจะลดน้อยลงไปบ้างแต่ก็โอเคครับแต่นี่ก็เป็นสิ่งเพราะนั้นนี่มองจากรัฐบาลนะฮะไอ้นี่ที่เราพูดเนี่ยผมมองจากอาจารย์สมชาย
อืม ครับ อาเข้าใจ
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็คงจะเป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่แตกต่างกันไปเพราะว่าถ้าเป็นเราเราคงไม่ทำอย่างนั้นแต่รัฐบาลเขาก็เป็นนโยบายเขาอะแล้วประชาชนก็เลือกเขาอะเพราะฉะนั้นนี่ก็
อา ครับ ครับ
ก็ว่ากันไปฮะ
ฮะ
แต่ว่าถ้าจะถามว่าหมุนเท่าเดิมหรือเปล่าก็ผมบอกอันนี้ได้ชัดว่าหมุนฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เท่าเดิมนะครับ
อืมๆครับอาจารย์ครับคือถ้าเรามองย้อนกลับไปอาจารย์สมชายติ๊กคะแนนให้กับคนละครึ่งหรือว่าท่องเที่ยวเราเที่ยวด้วยกันอะไรเนี่ยคือถ้ามันดีเนี่ยนะครับอาจารย์มันเป็นไปได้ไหมที่นักการเมืองเนี่ยเขาจะหยิบเอาผลงานเก่าคือตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วพรรคร่วมรัฐบาลยุคลุงตู่คือลุงตู่ก็พ้นไปแล้วถ้าไม่ได้เสียเรื่องการเมืองหรอกเอาล่ะถ้าอาจจะมีอิทธิพลอยู่คือถ้าไปเป็นองคมนตรีแต่มีอิทธิพลอยู่หมายถึงว่าเป็นแรงบันดาลใจใดๆก็ตามในพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งก็ร่วมรัฐบาลทำไมเขาไม่หยิบผลงานดีๆเนี่ยเอากลับมาปัดฝุ่นจะต่อยอดหรือทำอีกเหมือนกับที่ลุงตู่เขาก็เคยเอาสามสิบบาทรักษาทุกโรคทุกที่เนี่ยมาต่อยอดทำเช่นเดียวกันคือไอ้ความต่อเนื่องของไทยกับอีโก้ที่ที่ใครทำไว้แล้วต้องทำทิ้งไป อาจารย์เราจะเดินก้าวข้ามกับดักนี้ไปได้ยังไง อาจารย์สมชายแนะนำหน่อยครับ
ผมคิดว่าในกรณีนะฮะจริงๆทั้งสองกรณีนะฮะมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าอะไรครับเอ่อผมเรียกว่าเป็น less of the evil
อื
คือไม่ได้ดีหรอกครับ
ม
มันเป็นส่วนที่เรียกว่าเลวร้ายน้อยกว่าเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่สำคัญนะที่อันนั้นมันเป็นการแจกเงินทั้งนั้นอ่ะ
ฮะ อืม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 
แจกเงินเอ่อคนละครึ่งเพราะฉะนั้นในกรณีสิ่งที่เราต้องการคือแจกเงินเนี่ยหมายความว่ากำลังแย่จำเป็นต้องมีการแจก
อืม ครับ
ไม่บอกครับแต่สิ่งที่เราต้องการคืออะไรครับไม่มีความจำเป็นในการแจกเงินแต่เป็นการเพิ่มเงิน
อ่า อ่า
อันนี้ที่สำคัญเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยที่เรายังขาดอยู่ว่าทำยังไงก็คือไอ้สิ่งที่เราต้องทำมันมี
ฮะ
สามสี่ เรื่องตั้งแต่เรื่องของการพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี พัฒนานวัตกรรม
ครับ
นะครับไอ้ อาร์ แอนด์ ดี กับนวัตกรรมเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกันนะฮะ
อืม
คุณอาจจะมี อาร์ แอนด์ ดี แต่ไม่มีนวัตกรรมนี่ก็ครับแม้ว่า อาร์ แอนด์ ดี อาจจะเป็นนวัตกรรมส่วนหนึ่งแต่สิ่งความหมายคือเฮ้ย อาร์ แอนด์ ดี ที่ที่นี่มีมีอะไรครับมีอะไรใหม่ๆเอ่อขึ้นมานะครับในลักษณะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆแต่ขณะเดียวกันเทคโนโลยีใหม่ๆอาจจะหมายถึงตัวเก่านะครับแต่ว่าเทคโนโลยีใหม่ๆทำให้ตัวเก่านี่มันถูกลงแต่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสองตัวนี้มันไม่จำเป็นต้องเข้ากันแต่สิ่งที่เราต้องการคือเทคโนโลยีหรือว่า อาร์ แอนด์ ดี บวกกับเรื่องนวัตกรรมนะครับนวัตกรรมอาจจะหมายถึงเอ่อเป็นเทคโนโลยีเก่าแต่มีอะไรใหม่หรืออาจจะหมายถึงเทคโนโลยีใหม่นะครับ
อืม ครับ
แต่ตัวต้องเป็นใหม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ที่อยากจะว่าเรายังขาดหายไปกับอันต่อไปคือการพัฒนาเรื่องของอะไรครับบุคลากร
อืมฮะ อืมอืมอืม ครับ
บุคลากรนะฮะอันเนี้ยที่สำคัญมากเพราะว่าที่ประเทศอย่างประเทศอย่างเวียดนามเนี่ยที่ไปได้ไกลเพราะอะไรครับเขาตรงนี้แหละครับ
อืม
นะฮะบุคลากรเขาเนี่ยค่าแรงเนี่ยนะครับคิดเป็นรายเดือนเนี่ยประมาณ เก้าพัน กว่าบาทครับของเรานี่ถ้าสี่ร้อยเนี่ย
อืม
หมื่นสองพัน แต่ว่าฝีมือแรงงานเขาดีกว่าเรา
ฮะ
อันเนี้ยที่ทำให้เราเสียเพราะฉะนั้นทำทำมาเนี่ยเป็นการเชื่อว่าเป็นการไม่ไม่ใช่เป็นการไม่ใช่แก้ปัญหาด้วยเป็นการลดเรื่องของอะไรครับความรุนแรงของปัญหา
ครับ
เพราะฉะนั้นที่เราทำยังไม่ได้แก้ปัญหานะครับเพราะฉะนั้นในกรณีก็คือว่าไอ้ตัวที่จะแก้ปัญหาจริงๆคือต้อง อะไรครับพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี พัฒนา skill
อืมอืม
แล้วก็พัฒนาขีดความสามารถซึ่งในส่วนนี้เราสังเกตดูรัฐบาลแต่ละชุดแต่ละชุดมีพูดเหมือนกันแต่ทำเข้าจริงๆไม่บรรลุสักรัฐบาลหนึ่งเลยครับ
ครับ ฮ่าครับอาจารย์คือพูดไว้เฉยๆแล้วก็มันมันไม่ได้กลับมาเป็นรูปธรรมใช่ไหมฮะเราก็จะวัดผล
มีมีทำแต่ไม่สำเร็จ
ใช่พวกเราอยู่กันนานนะครับอาจารย์พวกเราอยู่กันเราเป็นสื่ออาจารย์เองเป็นนักวิชาการที่มองสังคมอย่างในทุกด้านทุกมิติเราก็เลยเห็นมานานนะครับส่วนพวกนักการเมืองรัฐมนตรีเข้ามาแล้วก็ไปแต่หลายคนก็วนกลับมานะอาจารย์ <laughs> ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ทีนี้อาจารย์ครับเรากลับมามองถอยมาก้าวหนึ่งคือมีการวิเคราะห์กันว่า เอ่อสงครามตะวันออกกลางที่มันกำลังจะทำท่าขยายของฮิสบุลลอฮ์กับอิสราเอลเนี่ยมันจะยังไม่กระทบราคาน้ำมันเท่ากับเฟดลดราคาดอกเบี้ยอาจารย์ประเมินข้อนี้ยังไงแล้วเราค่อยกลับไปดูสงครามใหญ่กันครับ
โอเคครับจริงๆแล้วนะฮะต่อให้มีการรบกันนะฮะระหว่างทางด้านของอิสราเอลกับทางด้านของฮิสบอลเลาะห์คือตอนนี้มันยังหึ่มๆแต่ว่าแรงขึ้นแต่ก็เข้าไปอยู่ในนัยยะของการรบนิดหน่อยแล้วครับ
อืม ครับ
คือความหมายก็คือว่าก่อนหน้านี้มันเป็นต่างฝ่ายต่าง อยู่คนคนละที่แล้วก็เล่นกันที่เขาเรียกว่า frontier frontier ก็คือริมชายแดนแต่ตอนนี้มันมีการเล่นลึกลงไปนะครับนะไปถึงอย่างบางทีตนเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการรบหน่อยๆแต่ว่ายังไม่เป็นรบกัน
อืม ฮะ
มากมาย
อือฮึ
นะครับแต่ต่อสมมติเกิดมีการรบกันขึ้นมาเนี่ยนะครับราคาน้ำมันเนี่ยผมคิดว่าอย่างเก่งเนี่ยขึ้นไปเท่าไหร่ตอนนี้มันเจ็ดสิบกว่าแปดสิบกว่ามันไม่ได้กระทบอะไรมากมายเท่าไหร่ครับไม่ต้องกลัว
อือฮึ อืม
ส่วนจะรบกับอิหร่านเนี่ยผมคิดว่าหายากครับ
อืม
ไม่ใช่เนี่ยคุณลองสังเกตดูอิหร่านถึงเงียบๆเลยเพราะว่า
อืม
ดูจากสมการนะฮะแม้กระทั่งเฮสบอลล็อกนะฮะจริงๆเขาก็ไม่อยากจะรบนะครับเพราะเขารู้ว่าการรบกันเนี่ยเขายังเสียเปรียบที่ยิ่งตอนนี้ถูกเล่นงานจากทางด้านอิสราเอลแล้วก็
อืม ห้า
อิสราเอลก็ใช้เทคโนโลยีเล่นงานเรื่องเพจเจอร์เรื่องต่างๆแต่แต่อิสราเอลต่างหากที่มีความรู้สึกว่าอยากจะอยากจะอะไรก็ใช้โอกาสตอนนี้เล่นงานทางด้านฮิสบอลล็อกให้มันเรียกว่าเต็มที่เพียงแต่อเมริกาก็จะยับยั้งเอาไว้แต่จริงๆก็ยับยั้งแบบละครนะเพราะว่าอะไรครับเพราะทางด้านเนทันยาฮูเนี่ยเขาก็รู้นี่กำลังเลือกตั้งอยู่คุณจะยับยั้งอะไรได้ไหมก่อนหน้านี้คุณยับยั้งฉันไม่ให้เล่นฮามาสถ้าเขาจะเชื่อคุณตอนนี้ก็แย่เห็นไหมเขาสามารถที่จะเรียกว่าเล่นงานทั้งที่โหประชาคมโลกจะมีการประณามแต่เขาก็มองในแง่ว่า
ครับ ครับ อยากรบ อืมอืม ก็
มองจากเขาเนี่ยเขากำลังเออเรียกว่าเล่นงานทางกลุ่มฮามาสจนกระทั่งในเรียกว่าแทบจะเรียกว่าเหลืออยู่ถึงปะปลายเท่านั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นนี้เขาคงไม่ทำตามเพียงแต่ว่าจะรุนแรงถึงขั้นนั้นหรือเปล่าแต่ว่าผลกระทบในแง่เศรษฐกิจในส่วนนี้ถ้าไม่มีการรบกับทางด้านของอิหร่านนะครับ
อือฮึ
ถ้าอิหร่านเนี่ยอาจจะยุ่งขึ้นมาเรื่องน้ำมันเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้มากขึ้น
ครับอืม อืม
นะครับในกรณีก็คงจะขึ้นมาในนัยยะไม่ได้รู้อย่างง่ายๆแล้วกันไอ้อย่างที่เราคุยอยู่นะไอ้พวกไอ้พวกนักลงทุนหรือพวกนี้พวกนี้เขาแต่ละคนเขาเรียกว่าคร่ำหวอดอยู่กับข้อมูลอยู่กับต่างประเทศนะครับของเขาจะวิเคราะห์ได้อย่างดีเพราะนั้นถ้าเกิดมันมีปัญหาขึ้นมารับรองตอนนี้ราคาน้ำมันพุ่งขึ้นไปเพียงแต่ตอนนี้น้ำมันพุ่งไปนิดหน่อย
ครับ อืม อือฮึ
นะครับถ้าวันตะกี้นี้ผมเพิ่งดูเองประมาณสักเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นว่าต่างคนต่างพอจะประเมินได้ว่าผลกระทบตัวนี้มันมีเอ่อเรียกว่ามีน้อยจำกัดครับ
ฮะ ฮะอาจารย์ครับ
ครับ
ดอกเบี้ยเฟดลด ศูนย์จุดห้า ก็แสดงว่าเขาวางใจเรื่องเงินเฟ้อมากขึ้น หมายความว่าวางใจจากเงินเฟ้อที่สู้มานานทีเดียว แต่ลดตึ้งเลยตั้ง ศูนย์จุดห้า แล้วเห็นว่าจะลดอีก ศูนย์จุดห้า ด้วยอาจารย์ แล้วบ้านเราควรจะตั้งรับยังไงดีครับอาจารย์ครับ
อันนี้ก็ขอเรียนนะครับนะฮะพวกตอนนี้เป็นเรื่องของวิวาทะนะครับในว่านักลงทุนอะไรกันนักการค้า
อืม อืม
นักอะไรต่างๆหรือรัฐบาลก็อยากให้ลดลดลด
ครับ
ในขณะเดียวกันก็ต้องนะผมก็บอกว่าเวลาทางด้านของเฟดก็เช่นเดียวกันฮะเวลาที่เขาทำนะฮะเขาก็ทำรอบหลายด้านคุณสังเกตเฟดก็ถูกโจมตีนะก่อนหน้านี้
อืมอืมอืม
คนอื่นลดแล้วดอกเบี้ยอะไรเงินเฟ้อมันลดต่ำลงแล้วเหลือสาม
อืมอืม
ทำไมยังไม่ลด
อืม
เฟดเนี่ยลดช้ากว่าเพื่อนเลย
ใช่ใช่
คุณดูนะอังกฤษอังกฤษก็ลดไปแล้ว ศูนย์จุดสองห้า
ครับ
ทางด้าน อี ยู นะครับไอตัว อี ซี บี เนี่ยลดไปแล้วสองครั้ง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเฟดเนี่ยลดช้ากว่าเพื่อนเพื่อนอย่างนี้เพราะว่าเขามองในลักษณะที่เรียกว่าให้มันชัวร์ๆรอบด้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นกรณีผมจะไม่แปลกใจวิวาทะลั่นรัฐบาลนะครับหรืออย่างทรัมป์เนี่ยโจมตีเฟดเลย
อืม
ว่านะว่าว่าคุณอย่าไปลด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะแต่เพราะฉะนั้นในกรณีเราจะเห็นว่าวิวาทะเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าถ้าไม่มีวิวาทะนะประเทศนั้นจะมีปัญหาว่าเออโอห่อหมกเพราะฉะนั้นเออห่อหมกปั๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าโดยปกติฝ่ายการคลังน่ะมักจะเป็นฝ่ายจ่ายเงินทางด้านของการเงินมักจะเป็นตัวที่เรียกว่าดูแล
ฮะฮะ อืม เออ อา
นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีทะเลาะกันดีเพื่อจะอะไรไม่ไม่ง่ายไปแต่ทะเลาะกันไปแล้วอย่าไปไปตบตีตบตีกันกันแล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นการแบบนี้ผมก็คิดว่าถ้ามองจากทางด้านฝ่ายแบงก์ชาติ
ครับ อา <chuckles> ครับ
นะครับเขาเองก็ต้องมามองดูคือเขามองได้ง่าย
อืม
ว่าไอ้การที่ตอนเนี้ยเศรษฐกิจมันมันถามว่าฟื้นตัวไหมก็ฟื้นตัว
อืม ครับ
นะครับปีนี้ถือว่าไม่มีเรื่องของเอ่อเรื่องของอะไรเลยนะครับปีนี้บวกกับดิจิทัลที่รัฐบาลทำอยู่เนี่ย
อืม
นะครับสามารถที่จะขยายตัวได้ถึง สองจุดสี่ สองจุดห้า ทางรัฐบาลมองด้วยซ้ำว่าเป็น สามเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อืม
ปีที่แล้วเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดเก้า
ครับ
เพราะฉะนั้นบอกว่าไอ้ตัวนี้จะกระตุ้นเศรษฐกิจตัวนี้มันก็เศรษฐกิจเลยโอเคแล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่ง
อืม ครับ
ก็คือไอ้ตัวผลกระทบจากดิจิทัลเรื่องเงินเฟ้อนี่ครับในกรณีนี้คิดว่าเฮ้ยมันไม่มากแต่ก็ขอดูแต่ที่สำคัญเขามองเรื่องของอะไรครับเรื่องของหนี้นะครับหนี้อะไรครับหนี้ครัวเรือนที่เขามองอย่างนี้เพราะว่าอย่างที่ทางด้านอันนี้เขามองระยะยาว
ครับ อือฮึ
ในความหมายคืออะไรการลดอันนี้นะครับ
อืม
มันช่วยอะไรครับมันช่วยการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันพูดง่ายจะช่วยการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือด้านต่างๆเหล่านี้มันอยู่ในขอบเขตที่เรียกว่าไม่มากนักคุณสังเกตดูถ้าเมื่อรายประเทศเนี่ยใช้เรื่องอัตราแลกเปลี่ยนนะครับหรือว่าเรื่องตัวเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นเนี่ยมันมีปัญหาตัวที่จะช่วยการส่งออกท่องเที่ยวคือคุณภาพ
ครับ อือฮึ
ของตรงนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่กระตุ้นน้อยครับแต่ไม่ใช่บอกว่าไม่มีเลยน้อยแต่คุณอย่าลืมนะไอ้ดอกไอ้ตัวค่าเงินบาทที่มันแข็งขึ้นน่ะหลายประเทศแข็งเหมือนกันเพราะว่าพอดอลลาร์ลดดอกเบี้ยลงมันก็หักขายสินทรัพย์เพราะฉะนั้นของเราก็ relative ที่สูงกว่าเขา
อืม ครับ อืมๆ อืม
บ้างขึ้นมาหน่อยแต่ก็มองแต่อีกการนึงที่เขาเกรงก็คือว่าไอ้หนี้ครัวเรือนน่ะมันถึงเก้าสิบเอ็ดที่ถ้ามองอย่างเผินๆเฮ้ยไม่มีปัญหา
อืม
แต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งนั้นนั่นหมายความว่าดอกเบี้ยลดลงเนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยนะครับอาจจะเรียกว่าอะไรครับเอ่อไอ้บรรเทาหนี้มันบรรเทาไม่ได้เพราะว่ามันดอกเบี้ยมัน
ครับ
fix
อืม
แต่ขณะเดียวกันไอ้อะไรใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ยังอยากจะดูตัวนี้ให้มันชัดเจนแต่อีกตัวหนึ่งที่ต้องการดูชัดเจนก็คือเศรษฐกิจจะเป็นยังไงบ้างเพราะเงินเฟ้อรอให้ชัดกว่านี้เพราะฉะนั้นในกรณีผมก็คิดว่ามองจากเขาก็มองจากตรงนี้นะครับแต่ผมจะไม่บอกว่าใครถูกใครผิดแต่ว่าเป็นสิทธิของด้านของอะไรครับเฟดและของธนาคารเพราะโดยปกติเนี่ยเขาก็มองกันอย่าลืมว่าเขาไม่ใช่คนตัดสินคนเดียวนะสี่ห้าคนตัดสิน
อืม อืม ครับ อืม ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะมองจากมุมซึ่งจะแตกต่างกับรัฐบาลรัฐบาลมองว่าเฮ้ยอยากจะลดอยากจะลดอยากจะลดนะครับมองในเรื่องด้านที่ช่วยช่วยกระตุ้นอีกด้านหนึ่งพวกพ่อค้าก็มองจากอยากจะลดจะลดแต่พ่อค้าไม่ใช่ทุกคนพ่อค้าที่มีการนำเข้านะครับเเขาก็ไม่อยากให้ค่าเงินบาทเนี่ยมันมันอ่อนในตอนที่ขึ้นไปสามเจ็ดไอ้พวกพ่อค้านำเข้าก็ตายเพราะฉะนั้นแต่พ่อค้าประเภทที่ส่งออกก็จะมีการบ่นกันตรงนี้เพราะฉะนั้นวิวาทะตัวนี้นะผมก็คิดว่า
อา อืม ๆ อือฮึ อา แฮปปีอืม อืม อา เพราะเขาส่งออกบ่นใช่ครับอืม
ดูจากทั้งสองฝ่าย และขณะเดียวกันนะถามว่าใครถูกผมจะไม่บอกว่าใครถูกสถานการณ์อนาคตที่จะเป็นตัวบอกแต่สิ่งที่สำคัญผมมองว่าวิวาทะตัวนี้ดีครับก็คือว่าเป็นการบอกให้เห็นว่ามันมีการสร้างดุลยภาพระหว่างสองกลุ่มแต่ให้ดุลยภาพนี้แตกหักด้วยกันก็เรียกว่าอะไรเรื่องของการเรียกว่าโต้เถียงกันนะโอเคแต่อย่าไปตบตีกันก็แล้วกันนะครับซึ่งอันนี้เกรงว่าถ้าตบตีกันเมื่อไหร่เนี่ยอีกอย่างนะในที่สุดก็จะไม่มีฝ่ายที่แค่เรียกว่าต่อล้อต่อเถียงตรงนั้นจะมีปัญหาเพราะเออหอหมกเนี่ยจะสร้างปัญหาให้กับประเทศได้ในระดับหนึ่งครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ถกเถียงแต่อย่าตบตีนะครับ อาจารย์บอกว่าแน่นอนพอค่าเงินมันแข็งส่งออกกับนำเข้า ก็จะได้ส่วนเสียส่วนก็คงต้องชั่งตวงวัด แล้วก็ยังต้องถกเถียงกันต่อไปแต่ว่าไม่ตบตี อาจารย์ครับ คือไหนๆมาตรงนี้แล้วเนี่ยค่าเงิน สี่ร้อย ยังไม่มา แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปประเมินเรื่องทรัมป์กับแฮร์ริสนิดหนึ่งสั้นๆ ขอค่าเงิน สี่ร้อย เอ่อ ค่าแรง สี่ร้อย ก่อนครับอาจารย์
ถ้าเนี้ยตอนนี้ก็คงรัฐบาลก็คงอยากทำตามคำพูดเขาแต่มัน่น่าเสียดายอยู่นิดนึงก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับอาการจะทำตรงเนี้ยนะแม้รัฐบาลจะมีโครงการว่าเฮ้ยจะมี
ครับ ใช
upskill แต่ตัวเนี้ยทำกันอย่างอยู่ในขอบเขตจำกัดมาก
อืม
ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับการจะขึ้นตรงนี้นะครับเอ่อนะฮะมันจะต้องเน้นต่อไปเนี่ยคือเน้นสำคัญเพราะว่าเรื่อง upskill และทำกันอย่างจริงจังแต่ขณะนี้รัฐบาลทำเหมือนก็ใช่แต่ว่าสิ่งที่มันสังเกตดูนะฮะบางคนก็มาถามอาจารย์รัฐบาลก็
อือฮึ
upskill ด้วยแต่คุณลองสังเกตดูรัฐบาลนะคือ upskill จริงๆก็คืออะไรครับเรื่องของฝีมือแรงงานเนี่ยมันอันเท่านะราคาของแรงงานเนี่ยนะครับ
อือฮึ
มันจะขึ้นอยู่กับ สองสาม ตัวเรื่องเงินเฟ้อ
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้มันก็เกินเงินเฟ้อไปเยอะ
ฮะ
สองเรื่อง upskill นะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำกับอีกตัวหนึ่งก็คือแรงงานเนี่ยบางประเทศโอ้โหชะงักไม่ได้ขึ้นตั้งนานพอไม่ได้ขึ้นตั้งนานพอมาถึงจุดนึงก็ต้องเห็นใจเขาขึ้นจริงมากหน่อยแต่ของเราเนี่ยไม่ได้ตอบคำถามทั้งสามตัวนั้นนะครับนะครับอาจจะอาจตอบคำถามสุดท้ายขึ้นมากหน่อยแต่ว่าไม่
อืม ฮะ อืม
upskill upskill เนี่ยมันมีสองอย่างรัฐบาลทำ upskill เราเราวิเคราะห์เรามาวิเคราะห์ upskill ตัวนี้หมายความว่าเฮ้ยแรงงานเนี่ยควรจะได้ตรงนี้เพราะมีการ
อืม
upskill แล้วเขา
อื ม ๆ
ควรจะได้มากกว่านี้เพราะฉะนั้นต้อง
ฮะ
upskill ก่อนและหลังจากนั้นผลของ
อืม
upskill ก็มาขึ้นแรงงานไอ้นี่เราขึ้นแรงขึ้นค่าแรงขึ้นค่าแรงก่อนแล้วก็มา
ขึ้นแรงอืม
upskill นึกออกไหมฮะมันคนละตัวกันนะ
อืมๆ ๆฮะ เข้าใจครับ
นึกออกไหมครับเพราะว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง upskill ที่รัฐบาลทำอยู่ทำแล้วจริงจังหรือเปล่าได้ผลขนาดไหนยังไม่รู้เลยครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเหมือนกับเป็นอะไรครับเป็นเป็นทางด้าน ของทางการเมืองเพื่อจะไม่ให้เกิดมีความครหาว่าเฮ้ย
การเมือง อื ม เข้าใจ
ผมไม่ได้ทำแค่นี้แต่ว่าจริงๆแล้วตัว
ครับ
upskill เนี่ยมันหมายถึงต้องคู่กันไปหมายความว่าคู่กันไป upskill แล้วพอไปเห็นปั๊บ upskill ปั๊บเออนี่แหละฝีมือแรงงานไม่ใช่เท่าเดิมนะมันต้องมากกว่าเดิมแต่นี่ยังมันพูดเอาเอาเรื่องของการขึ้นเงินเดือนขึ้นก่อนแล้วค่อยไป
อืม ๆ ใช่
upskill มันคนละตัวกันครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะเรียนแต่ตอนนี้ผมก็คิดว่าวิวาทะตัวเนี้ยมันเป็นนะจะเป็นประโยชน์หรือไม่ประโยชน์เพราะอะไรครับเพราะรัฐบาลเองก็ต้องการที่จะรักษาแต่ หาเสียงไว้ก็พยายามทำตรงนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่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 ก็ว่ามันกลายเป็นวิวาทะอีกเพราะว่าแต่ที่เป็นน่าน่าสังเกตก็คือว่า
อา
ประเทศคู่แข่งเราเนี่ยตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในโลกรวดยิ่งตอนนี้การแข่งขันเยอะมาก
ฮะ
เพราะฉะนั้นคู่แข่งเราอย่างเวียดนามเนี่ยค่าแรงเขาเนี่ยเงินเดือนเขาเนี่ยประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่น ไม่ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าบาทของเราถ้าสี่ร้อยเนี่ย หมื่นสองพัน แต่ฝีมือแรงงานเขาดีกว่าเรานะ
อืม ๆ ๆ นั่นสิครับอาจารย์ แหม upskill นี่ คือ คือ คือนึกถึงภาษาสมัยนี้เขาต้องบอกว่าเป็นร่างทองนะอาจารย์นะ อัปแรงงานให้เป็นร่างทอง หมายความว่า เป็นภาษาสมัยใหม่วัยรุ่นก็มีศัพท์น่ารักน่ารักออกมาเยอะแต่นี่พูดให้เห็นภาพ
ทีนี้
ฮะ
ทีนี้ upskill เนี่ยไม่ใช่เสียง upskill
ครับ
สิ่งที่เขาต้องการคือผลของ upskill ได้ตาม upskill
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นอีกอีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่สักแต่ว่าเฮ้ยเรามี upskill มันต้องมาดูผลของ
อัพ อืม
upskill กันนี้มากกว่าครับ
ใช่ ตามผลด้วยนะครับ อาจารย์สุดท้ายขอสั้นๆ อาจารย์ชี้เป้าไว้ก่อน ระหว่างแฮร์ริสกับคุณทรัมป์ฮะอาจารย์ฮะ มันใกล้ๆจะถึงงวดแล้วล่ะ แต่ว่าอาจารย์มองยังไงฮะตอนนี้
ถ้าคุณพูดอย่างเรียกว่าอะไรครับไม่ระมัดระวังนะฮะ
อืม
พูดอย่างนี้ถ้าตามเทรนด์ทรัมป์คงจะเรียกว่า
แพ้
ฮาริสคงจะมาเพราะว่าทางทางด้าน
ใช่
Nationwide เนี่ย
อืม
ตอนนี้ก็นำไปเกิน
แฮร์ริสนำอืมอืม
margin of error แล้วนะครับ
อืม อืมครับครับ
สี่ห้านะครับใน swing state แต่ว่าที่
ครับ
ใน swing state เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าไอ้โพลก็มีหลายตัว
ครับ
นะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างอย่างซึ่งขณะที่เราคุยอยู่วันนี้
อืม
ทางด้านของโพลอันหนึ่งก็บอกว่าพวกที่อายุน้อยเนี่ยตอนนี้ฮาริสเนี่ยทิ้งทรัมป์นะสามสิบกว่าจุดเลย
อืม ครับ
นึกออกไหมครับ
ครับ
อายุพวกเนี่ยกับอีกอันหนึ่งนะถ้าเราดู
อืม
swing state swing state มีสองกลุ่มนะ
ฮะ ครับ
กลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าพวก Rust Belt กับ Blue Belt
อืม
เอ่อสามอันนี้เข้าใจว่าฮาริสตอนนี้นำนะมันจะมีเรื่องมิชิแกนเพนซิลเวเนีย
อือฮึ
นะครับแล้ววิสคอนซินแต่ไอ้ส่วนที่เขาเรียกว่า
ฮะ
Sun Belt Sun Belt ก็จะมีเนวาดามันมีจอร์เจียมีนอร์เทิร์นคาโรไลนา
อืม แคโรไลนา ครับ
นะครับอาริโซนานอร์เทิร์นคาโรไลนากับอาริโซนาเนี่ยเข้าใจว่าทำแต่เมื่อวานนี้ผมดูตัวเลขของทรัมป์เนี่ยนำอยู่สักสองสามก่อนหน้านี้บางโพลมันก็สูสีอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าดูอย่างนี้ไอ้
ครับ ครับ อืม
swing state ก็ยังเป็นที่เรียกว่าต้องจับตามองอยู่เพราะฉะนั้นถ้าพูดอย่างเรียกว่าอะไรครับจากดูจากข้อนี้ความไม่แน่นอนยังคงอยู่ครับแต่ก็เอ็นเอียงมาทางด้านของอะไรครับทางด้านของฮาริสนิดหน่อย
ฮะ อืม อืมอืม
ว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยน่านำหลังจากที่ดีเบตแล้วก็นำไอ้ตัวเลขแล้วเพิ่มตัวเลขขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแต่ส่วนที่จะตัดสินจริงๆคือ swing state เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะ
อืม
swing state ที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง Sun Belt นะฮะ
ครับ
ในกรณีนี้
อืม
ก็อยู่ในลักษณะที่ทรัมป์เองก็เรื่องสูสีกันเพราะฉะนั้นในกรณีอาจารย์อยากไม่อยากจะกล้าฟันธงเพราะว่าเวลาเราฟันธงเนี่ยในในในเรื่องทฤษฎีเกมเนี่ยหรืออะไรต่างๆเขาว่าเราจะต้องประเมินถึงเขาเรียกว่า
อืม ฮะ ครับ
probability เพราะฉะนั้นบางเรื่อง
อือฮึ
probability อาจจะเจ็ดแปดสิบเนี่ยเราอาจจะบอกว่าเออพอฟันธงได้แต่ก็ไม่ได้ฟันธงต้องบอกว่า probability สูงอันนี้ผมว่าที่ probability นะมันอยู่ระหว่างเท่าไหร่ครับนะครับสี่สิบห้าสิบหกสิบนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่กล้าฟันธงครับเพียงแต่บอกว่าถ้าเอ็นเอียงมาตรงนี้ดูจากตรงนี้เอ็นเอียงมาทางด้านว่าฮาริสนะครับจะมีความได้เปรียบมากกว่าครับ
อืม ครับ อา ครับ ครับ เพราะอย่าลืมว่ามันมีสดๆร้อนๆตอนยุคคุณทรัมป์ตอนนั้น เอ่อ เอ่อ คุณ เอ่อ ชื่ออะไรฮะ ภรรยาคุณ คุณ เอ่อ คลินตัน
ฮิลลารี
ฮิลลารี คลินตัน ก็แบบเดียวกันนะฮะ
เห็นได้
นำมาตลอดสุดท้ายแพ้
ฮิลลารี ชนะตั้งเจ็ด point นะ
ใช่ฮะ
แต่ว่าแพ้ใน swing state
ใช่สุดท้าย
ได้สาม ได้คะแนนเสียงมากกว่าทรัมป์ในสามสามล้านคน
ใช่ สุดท้ายแพ้ เพราะว่ากติกาเขาเป็นแบบนั้น อย่างที่เราว่า คือมันเพิ่งเกิดขึ้นสดๆ และในยุคคุณทรัมป์เองด้วย ดังนั้นเนี่ย พออาจารย์เตือนว่าใจเย็นๆ รอดูไปก่อนอย่าเพิ่งฟันธง ก็ต้องเป็นแบบนั้น คือต้องใจเย็นๆดูต่อไปครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์สมชายครับ โอกาสหน้าเราคุยกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand